นี่ไงคะทุกคน ดอกแคฝรั่ง ออกกันเป็นพุ่มเป็นพวงเลย เยอะมากเลยจ้า สี่ สาม สอง เอาละค่ะ พร้อมหรือยังคะทุกคน มาจ้า ใครว่างๆกระโดดซ้อนท้ายสาวตามาเลย เดี๋ยวจะพาเข้าป่า เว้นมอเตอร์ไซค์ไปเก็บดอกแคฝรั่งกันจ้า Bonjour à tous. Aujourd'hui, je promenais avec mon scooter pour aller voir ramasser les fleurs de Acacia pour faire les cuisines thaï. ถึงที่หมายแล้วจ้า ถึงแล้ว ดอกแคฝรั่งข้างหลังเห็นไหมนั่นนั่นนั่นจะถ่ายให้ดู สวัสดีจ้า แมวบองปอนกรุบกรุบเนียเจียลอสนุกสุขสบายเนาะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้มาแล้วสาวตาพาเลาะอีกแล้ววันนี้สาวตาพาเลาะอะไรเหรอดูดอกอะไรข้างหลังสาวตาดู เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ดอกแคฝรั่งออกดอกแล้วเด้อจ้า มาจ้าไปดูต้นกัน นี่คือลำต้นของมัน ดอกสีขาวปนน้ำตาลหนามจะเยอะมาก อันนี้ต้นเล็กนะ ต้นมันยังไม่สูงเท่าไหร่ หนามเยอะนะคะ ระวังเวลาเก็บ ดู หนามหนาม นะรถยังไม่มา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ต้นเนี่ย ทั้งแถวนี้เลยนะ ทั้งแถวเลย ต้นแคฝรั่งทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ดูดู ต้นสูงมาก สูง เห็นไหมคะ สูงเชียว นี่ไงคะทุกคน ดอกแคฝรั่ง ออกกันเป็นพุ่มเป็นพวงเลย เยอะมากเลยจ้า โอ้โห เสร็จสาวตาและลวกจิ้มน้ำพริก ไอ้ดอกตุมๆนี่นะ ไปทำแกงส้มอร่อยมากเลยจ้า โอ้ลาล่าเยอะเลยค่ะ ข้างทางเยอะมาก ดูเอา ดูเอา จัดการเลยอย่าสาธยายเยอะ เก็บเลยจ้า เก็บ อุ้ย มีผึ้งเต็มเลย ระวังหนามมันมีหนามด้วย เตรียมถุงมาเหมือนเดิม ใส่ถุงเลย เก็บค่ะ เก็บ สาวตาจะเอาดอกตุมๆแบบเนี้ย กินอร่อย มันไม่มีกลิ่นเกสรดอกไม้ ระวังหนามนะคะ มีหนามด้วยนะนี่ มีหนามดู เก็บเลยจ้า ดอกบานมันไม่อร่อย มันมีกลิ่นดอกไม้ กลิ่นมันแรง กลิ่นเกสรมันแรงเนาะ มา เห็นไหม ดอกตุมๆ สาวตาเลือกได้ เก็บดอกตุมๆจ้า นี่ มันเยอะ เลือกได้เลยจ้า เลือกได้ ดู นี่ ต้องดอกตุมๆนี้อร่อยจ้า นี่ บานๆแบบนี้สาวตาจะไม่ค่อยเอา เพราะว่ากลิ่นเกสรมันเยอะ ต้นเยอะมากเลย นะคะ อู้ละละ มีหนามด้วยเด้อ จะบอกให้ระวังหนามดูค่ะ นี่หนาม ทิ่มมือเด้อ ระวังให้ดีนะคะ เก็บดอกแคฝรั่ง มีหนาม ดอกสีขาวแบบนี้น่ะ กินได้นะคะ กินได้ แต่ไอ้ดอกเหลืองๆม่วงๆเนี่ยนะ สาวตาไม่เคยกินไม่เคยจับเด้อ สาวตาจะกินแต่ดอกขาวๆอย่างนี้ทุกปีจ้ะ นี่ เห็นไหม สวยเลือกได้ ดอกตุมๆ ตุมๆแบบนี้ค่ะ จัดไปเนี่ย ดอกบานๆอย่างนี้อย่าไปเอานะคะ กลิ่นเกสรมันแรง แต่ก็กินได้เหมือนกันนะ ดอกบานๆแบบนี้ถ้าใครต้องการจะกินนะ เอาได้อยู่จ้ะ แต่สาวตาไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นเกสรน่ะ มันแรงมาก <laughs> เก็บมาให้ดูนะจ๊ะนี้ดู นะคะ สาวตาจะชอบดอกตูมอย่างนี้ อย่างที่บอกแหละ เออ เก็บปะ เดี๋ยวไป อุ้ยร่วงที่อื่นต่อถุงเลย ไป กลับบ้านแล้ว ดูเต็มถุงเลย เอาเลยจ้า ได้พอประมาณแล้วดู ได้เยอะเลย กลับบ้านเราแล้ว ทีนี้กลับบ้านจ้า โรงงานสาวตาจ้าอยู่นี่ อันนี้ขับมาหลังโรงงานสาวตาที่สาวตาทำงาน คัดผลไม้ ให้ดูไม่ได้เนาะ ไม่มีแดดเลยวันนี้ จะถึงแล้วเด้อ ไม่มีแดด ถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านแล้ว ได้มาเยอะเลยดอกแคฝรั่งเห็นไหมล่ะคะนี่ ตาสาวตาเอาทั้งใบทั้งดอก ใบมันก็อร่อยเด้อลวกจิ้มน้ำพริก เหมือนใบแคบ้านเราเลยจ้า เป็นยังไงล่ะคะทุกคนได้มาเยอะเลยดอกแคฝรั่งสวยๆงามๆมีทั้งดอกบานดอกตูมนะจ๊ะ คอยติดตามชมตอนต่อไปนะจ๊ะพรุ่งนี้นะคะ สาวตาจะทำเมนู กี่เมนูให้ได้ชมกันนะจ๊ะ สำหรับสาวตาเคยทำแล้วนะคะแกงส้ม ดอกแคฝรั่งเนี่ยปีที่แล้วที่เก็บที่เก็บมานะจ๊ะปีที่แล้ว เข้าไปดูได้เลยนะคะใน ช่องของสาวตาเนี่ยแหละจ้าสาวตาใส่ไว้ใน playlist สูตรอาหารไทยและอีสานในต่างแดนนะจ๊ะใน playlist ช่องของสาวตานี่แหละจ้ะ วิธีทำ แกงส้มใส่ปลากระป๋องอ่ะอร่อยมากๆเลยจ้ะ บอกทุกขั้นตอนเลยนะจ๊ะเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะแล้วพรุ่งนี้สาวตาจะทำเมนู กี่เมนูคอยชมคอยติดตามชมกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะจ๊ะเอาเลยจ้าแค่นี้ละ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวตาด้วยเด้อถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะปิ้งปิ้งปิ้งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาด วิถีชีวิตของสาวตาในฝรั่งเศสนะจ๊ะว่าสาวตาจะพาออกไปไหนทำอะไรทำอาหาร พากินพาแซ่บด้วยจ้ะเด้อเอาละจ้าเอาละค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามรับชมกันทุกๆคนนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุขนะจ๊ะปลอดโรคปลอดภัยจากภัยโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวิธีทำ เมนู เด็ดๆ อร่อยๆ จากดอกแคฝรั่งจ้า บ๊ายบาย